สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับปารณีค่ะ ในวันนี้ที่อยู่ด้านหน้าของปารณีก็จะเป็นในส่วนของของใช้นั่นเองค่ะ ของใช้จากแบรนด์กิฟฟารีนนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพ การันตีรางวัลมากมาย และกว่า 26 ปีกับแบรนด์กิฟฟารีนของเรานะคะ และสำหรับใครที่อยากจะเติมของเข้าบ้านนะคะ ของกินก็ดีของใช้อาหารเสริม เครื่องสำอางเยอะแยะมากมายไปหมดเลย สินค้ามากกว่า 2,500 รายการ มีให้คุณเลือกมากมายจริงๆนะคะ และสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของของใช้นั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ตื่นเช้ามาเราจะต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ ฉะนั้นในส่วนของยาสีฟัน ก็เป็นอะไรที่มีความจำเป็นกับเราไม่น้อย และยิ่งถ้าได้ยาสีฟันที่มาจากสมุนไพรแน่นอนค่ะ ย่อมดีต่อสุขภาพเหงือกและฟันของคุณแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันแบมบูชาโคนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดคราบที่ติดอยู่บนฟันของคุณนะคะนะตัวนี้นะคะ ยาสีฟันชาโคค่ะ ขนาด 160 กรัมนะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นยาสีฟันกิฟฟารีนนะคะ สมุนไพรนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Dente Whitening นะคะ ฟันขาวสะอาดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Herbal Fresh Oral Care Toothpaste นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยฟันสะอาดป้องกันฟันผุบำรุงสุขภาพฟันและเหงือก แล้วก็ลดกลิ่นปากของเราด้วยนะคะนะสำหรับตัวนี้เขาก็จะมีสมุนไพรอยู่หลายตัวเลยนะคะ มาจากกานพลู ใบข่อย เปลือกมังคุด ใบฝรั่ง แล้วก็เปปเปอร์มินต์นะคะ ตัวนี้จะสดชื่นมากๆเลย แปรงแล้วจะรู้สึกเย็น แล้วก็หอม มีกลิ่นหอม สดชื่นมากๆ ตัวนี้ชอบมากๆเลยนะคะ ปารณีก็ใช้อยู่ ชื่นชอบมากๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่อยากจะใช้ยาสีฟันสมุนไพรก็ขอแนะนำนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้ก็ขนาด 160 กรัมเช่นกันนะคะ นี่ก็คือในส่วนของยาสีฟันกิฟฟารีนค่ะนะจ๊ะ และช่วงนี้นะคะนะฝนตกบ่อยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะหาผลิตภัณฑ์ดีๆในการซักผ้าหรือว่าซักชุดที่คุณต้องการถนอมเป็นพิเศษนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะคะ ก็คือกิฟฟารีน Laundry Liquid Stain Remover นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เลย ซึ่งมีความหอมหอมกว่าตัวเดิมนะคะนะหอมกว่าตัวเดิม ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลชุดชั้นในนะคะ รวมไปถึงเสื้อผ้า ผ้าแพรต่างๆ ที่คุณต้องการดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ 1 ขวดนะคะ มีขนาด 500 ml ใช้ได้นานเลยนะคะสำหรับขวดนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ไปกันต่อนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก นะคะ นั่นก็คือ ไฮยานั่นเองค่ะไฮยาของเรานะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆ Brightening Pre Serum นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผิวหน้านะเซรั่มที่ทาหน้านะคะ หน้าอย่างเดียวไม่พอต้องทาลำคอด้วย ทาให้ทั่วเลยนะ ตัวนี้ก็จะใช้ทาเป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกในการดูแลผิวของคุณนะคะ ทาทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ทาเสร็จแล้วเราก็ทาครีมบำรุงอื่นๆตามได้นะคะนะ1ขวดใช้ได้นานมากๆเลย ขนาด 27 ml นะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆ ขายดีมากๆ ส่วนใหญ่จะซื้อซ้ำ ใช้ดีบอกต่อแล้วก็ซื้อซ้ำนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไฮยาเซรั่มนะคะ สินค้าขายดีของเราค่ะ โลชั่น คงไม่มีใครไม่ทาโลชั่นนะคะสำหรับโลชั่นตัวนี้นะคะโลชั่น Tangerine Body Lotion หรือเรียกว่าโลชั่นแตงกวานะคะนะตัวนี้เขาก็จะมีส่วนผสมของแตงกวาด้วยนะคะ มีสารสกัดซึมซาบค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะถนอมผิวไม่แห้งกร้านนะคะ ให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นนะไม่แห้งกร้านนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานในห้องแอร์เนาะอยู่กับเครื่องปรับอากาศบ่อยๆ ฉะนั้นผิวเราอะบางทีมันจะแห้งและบางคนจะรู้สึกคันใช่ไหมคะ ก็แนะนำนะคะ ควรจะทาโลชั่นให้ผิวของคุณบ้างนะตัวต่อไปนะ ต่อไปมาดูมาล้างหน้ากันบ้าง เรามาล้างหน้ากันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกิฟฟารีน Honey Care นะคะกิฟฟารีน Honey Care Cleanser นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมล้างหน้าน้ำผึ้งครีมล้างหน้าน้ำผึ้งนะคะ ล้างได้สะอาดหมดจดเลย รวมไปถึง ถ้าเราแต่งหน้านะมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้าของเรา เราก็สามารถที่จะล้างหน้าด้วยเจ้าตัวนี้ได้นะล้างได้อย่างสะอาดหมดจดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนน่ะชื่นชอบ และส่วนใหญ่ก็จะซื้อซ้ำนะคะ เป็นเจลล้างหน้าก็จะช่วยบำรุงผิวหน้าด้วย โดยไม่ทำลายสมดุลของผิวนะคะ สะอาดนุ่มนวลแล้วก็ดูแล ผิวของคุณให้มีสุขภาพดีด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะนะคนที่ใช้แล้วเขาก็ชื่นชอบเขาก็จะใช้อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับขวดนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่180 ml 180 ml นะคะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เราก็จะไปกันต่อ เราไปดูแป้งกันบ้าง นะสำหรับแป้งตัวนี้เป็นแป้งรุ่นแรกๆเลยนะคะ เป็นแป้งรุ่นแรกๆเลยกิฟฟารีน Compact Foundation นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น สี C2 ซึ่งก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด4สี นะคะ อันนี้ขนาด 14 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดี เป็นแป้งตัวที่ขายดี สูตรดั้งเดิมคนก็จะนิยมใช้กัน ตลับไม่ใหญ่เกินไปพกพาสะดวกนะคะสำหรับแป้งพับตัวนี้นะคะ นะ ต่อไปเราไปดูแป้งฝุ่นกันบ้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งกระปุกนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นเนาะ เป็นแป้งพับ เราก็ใช้พับแตะเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็ ตบเกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่นเนื้อละเอียดเนียนนุ่มนะ เพราะว่าเขาก็จะมีส่วนผสมของสารมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่มีประสิทธิภาพช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเนื้อแป้ง นะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียน นะคะ แล้วที่สำคัญคือจะมีความเป็นธรรมชาติ นะ จะมีความเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจสอบถามได้นะคะ ไปกันต่อค่ะ เราไปดูโลชั่นกันต่อ โลชั่นของเราตัวนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น โลชั่นทาตัวนะคะ โลชั่นผิวกายนะ ตัวนี้นะเรียกว่ากิฟฟารีน Advanced Body Lotion นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ทาผิวกายนะ ทาแขนทาขาได้ ก็จะช่วยถนอมผิวนะ ละมุนพร้อมด้วยสารสกัดป้องกันมีสารกันแดดด้วยนะ ป้องกันผิวจากรังสีนะคะ อันเนื่องมาจาก อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดริ้วรอยจากรังสีต่างๆนะ เป็นสารและสารพวกนี้มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวของเราเหี่ยวแล้วก็หมองคล้ำใช่ไหมคะนะ ตัวนี้นะคะก็ทาเช้า และก่อนนอนได้ เช้าหลังอาบน้ำแล้วก็เย็นหลังจากอาบน้ำก่อนนอนทาได้นะคะ เป็นโลชั่นผิวกาย ตัวนี้จะขนาดพกพาเนาะ ขนาดอยู่ที่ 150 ml กลิ่นของเขามีกลิ่นที่หอม หอมหอมมากๆนะคะ ตัวนี้ที่เคยได้ใช้ก็รู้สึกชอบแล้วก็ถูกใจมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้โลชั่นผิวกายแบบขนาดพกพาพกใส่กระเป๋าไปได้ก็สะดวกดีนะคะ พกไปไหนก็ได้เนอะก็แนะนำตัวนี้เลย
และถ้าเพื่อนๆสนใจ สั่งซื้อสินค้ามาได้ที่นี่ค่ะ